ตรงประเด็นทันเหตุการณ์ ด้วยข่าวสารที่เป็นกลางในมองเชียงใหม่ สวท เชียงใหม่ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์
FM 98 เมกะเฮิรตซ์ และ AM 639 กิโลเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการมองเชียงใหม่กับทีมข่าว สวท เชียงใหม่ ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกา ทาง สวท เชียงใหม่ FM 93.25 เมกะเฮิรตซ์ 19 นาฬิกา 30 นาทีถึง 20 นาฬิกา ทาง FM 98 เมกะเฮิรตซ์ และพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา 11 นาฬิกา 15 นาทีเป็นต้นไป ทาง AM 639 กิโลเฮิรตซ์ ซึ่งจะรวบรวมเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงที่มีผลกระทบกับจังหวัดเชียงใหม่นำมาฝากคุณผู้ฟังแบบนี้เป็นประจำค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ติดตามการดำเนินงานโครงการพระธรรมจาริก อาสมจาริกบ้านต้นลุง พร้อมมอบของขวัญปีใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือพระสงฆ์ในพื้นที่ เทศนาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับชาวบ้าน ในการปรับเปลี่ยนความเชื่อและก็พฤติกรรมเกี่ยวกับการเผา เพื่อหาของป่าในฤดูหมอกควัน ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินสายสร้างความเข้าใจกับราษฎร และผู้นำท้องถิ่นในอำเภอที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่ารุนแรง พร้อมทั้งขอความร่วมมือควบคุมการเผาทุกชนิด เครือข่ายองค์กรชุมชนพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย จัดกิจกรรมประชารัฐร่วมใจเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควัน ในพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย อ่างแม่ตะไคร้ อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเพียงอ่างเดียวในจำนวน 153 แห่ง ที่มีน้ำเหลือเต็ม 100% จังหวัดเชียงใหม่ชูให้เป็นต้นแบบ เพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงานการรักษาระบบนิเวศของป่า และน้ำตามแนวพระราชดำริ กลุ่มสตรีแม่บ้านที่ตัดเย็บผ้าห่มนวมในตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ กว่า 200 คน ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เนื่องจากหน่วยงานภาครัฐที่เคยรับซื้อผ้าห่ม ในปีนี้งดรับซื้อ เพราะไม่สามารถประกาศเขตภัยหนาวตามหลักเกณฑ์ใหม่ ที่ต้องให้อุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียส อีกสักครู่กลับมาติดตามรับฟังรายละเอียดค่ะ
แม่ครับ แม่ ไม่ไปประชุมกับลุงกำนันเหรอครับ เห็นข้างบ้านเขาไปกัน
ไม่ไปอะลูก วันนี้วันหยุด เราไปเที่ยวสนุกๆ กันดีกว่านะ
อุ๊ย บ่ไปฮ่วมประชาพิจารณ์โครงก๋านสร้างถนนในหมู่บ้านเฮากา
บ่ไปอะ
อ้ายลอเจ้า
โอ้ย บ่ไป บ่ไป ไปตี๋กอล์ฟดีกว่า ม่วนกว่า
บ่ไป เอาต๋ามเปิ้นว่านะกะ
ปฏิรูประบบราชการเริ่มต้นที่ตัวคุณ ให้ความร่วมมือพัฒนาบ้านเมืองไปด้วยกัน
กลับเข้ามาในช่วงนี้มาติดตามรายละเอียดของข่าวกันเริ่มต้นที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ติดตามการดำเนินงานโครงการพระธรรมจาริกอาสมจาริกบ้านต้นลุงพร้อมมอบของขวัญปีใหม่ที่วัดต้นลุงตำบลบ้านช้างอำเภอแม่แตงพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการพระธรรมจาริกอาสมพระธรรมจาริกบ้านต้นลุงพร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวตามนโยบายของรัฐบาลในโครงการของขวัญปีใหม่จากใจพม.อิ่มอุ่นกายต้านภัยหนาวช่วยเหลือราษฎรบนพื้นที่สูงและประชาชนที่ประสบภัยหนาวโครงการพระธรรมจาริกณอาสมพระธรรมจาริกบ้านต้นลุงคณะพระธรรมจาริกได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาในหมู่บ้านชาวไทยภูเขาตะเข็บชายแดนและถิ่นทุรกันดารในภาคเหนือทำให้ราษฎรบนพื้นที่สูงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเกิดความรักสามัคคีและยึดมั่นในหลักศีลธรรมโดยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาส่งพระธรรมจาริกมาประจำอาสมธรรมจาริกบ้านต้นลุงบ้านต้นลุงมีประชากรทั้งหมด 3,744 คนเป็นชาติพันธุ์ลีซอที่อพยพย้ายถิ่นจากหลายแห่งมาอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2515 ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำธรรมชาติมีน้ำผุดจากรูดินเหมาะสมในการจัดสร้างอาสมปฏิบัติธรรมพร้อมกันนี้ยังได้นำความห่วงใยจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามามอบให้พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาภัยหนาวโดยการนำผ้าห่มกันหนาวตามโครงการของขวัญปีใหม่จากใจพม.มอบให้ราษฎรบนพื้นที่สูงในอำเภอแม่แตงจำนวน 1,500 ผืนมอบทุนการศึกษาแก่เด็กในครอบครัวยากจนจำนวน 30 รายมอบทุนสนับสนุนกลุ่มอาชีพจำนวน 2 กลุ่มมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อยและผู้ไร้ที่พึ่งจำนวน 10 รายและมอบอุปกรณ์กีฬาจำนวน 5 ชุดมาต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ขอความร่วมมือพระสงฆ์ในพื้นที่เทศนาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับชาวบ้านในเรื่องของการปรับเปลี่ยนความเชื่อและก็พฤติกรรมเกี่ยวกับการเผาเพื่อหาของป่าในฤดูหมอกควันติดตามได้กับคุณอธิชัยต้นกัญญาค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ขอความร่วมมือพระสงฆ์ในพื้นที่เทศนาสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องกับชาวบ้านในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการเผาเพื่อหาของป่าในฤดูหมอกควัน นายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะทำงานศูนย์อำนวยการสั่งการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ที่ห้องประชุมชั้น1ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ว่าการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้จะเข้มข้นกว่าทุกปีโดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้สั่งการให้นายอำเภอทั้ง 25 แห่งเป็น CEO ระดับอำเภอในการบริหารสั่งการโดยเฉพาะในช่วงเร่งด่วน ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มกราคมนี้ได้ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนงดการเผาโดยเด็ดขาดเพราะเป็นช่วงที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ขณะเดียวกันได้ขอความร่วมมือผ่านทางพระสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่เทศนาสั่งสอนสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับการเผาเพื่อหาของป่า
ผมอยากให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยได้เปลี่ยนแนวคิดวิถีชีวิตดั้งเดิมมันดีฮะแต่บางเรื่องอาจจะต้องเปลี่ยนวันนี้เราขอแรงคณะสงฆ์ครับร่วมกับท่านนายอำเภอหนึ่งก็คือขอความร่วมมือทุกวัดอย่าเผาเป็นตัวอย่างอันที่สองคือขอให้ทางพระเนี่ยนะครับทางพุทธเจ้าได้เทศนาสั่งสอนพุทธศาสนิกชนให้เข้าใจเรื่องผลเสียของการเผาป่าช่วยฝ่ายบ้านเมืองเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอรับทราบหมดแล้วขอความร่วมมือพวกเราทำอะไรเพื่อบ้านเราเศรษฐกิจของเราเพื่อพี่น้องเรา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าชาวบ้านยังมีความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับการเผาเพื่อจะเก็บยอดผักหวานได้ทีละมากๆซึ่งถือเป็นความเชื่อที่ผิดเพราะเมื่อเกิดไฟไหม้ป่าทุกครั้งจะทำให้ต้นไม้ที่กำลังงอกถูกไฟเผาตายเหลือแต่ต้นใหญ่เพียงต้นเดียวรวมถึงความเชื่อที่ผิดๆอีกหลายอย่างที่จะต้องเร่งสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือจากประชาชนให้งดเผาป่าในช่วงนี้
ยังคงอยู่ในเรื่องของการงดเผาแล้วก็เรื่องของปัญหาหมอกควันผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินสายสร้างความเข้าใจกับราษฎรแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นในอำเภอที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่ารุนแรงติดตามได้กับคุณอธิชัยต้นกัญญาค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เดินสายสร้างความเข้าใจกับราษฎรและผู้นำท้องถิ่นในอำเภอที่เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาหมอกควันไฟป่ารุนแรงพร้อมทั้งขอความร่วมมือควบคุมการเผาทุกชนิดที่หอประชุมอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และนางมนสุดาชำนิประสาทนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดโครงการแว่นตาเพื่อน้องโดยมูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยร่วมกับบริษัทแว่นท็อปเจริญพร้อมทั้งได้มีการพบปะข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภออมก๋อยและอำเภอจอมทองเพื่อชี้แจงนโยบายในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเนื่องมาจากภัยแล้งและขอความร่วมมือนายอำเภอผู้นำท้องถิ่นในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับราษฎรไม่ให้เผาพื้นที่ป่าและพื้นที่การเกษตรในช่วงที่มีความกดอากาศสูงเพื่อลดปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นายประวินกล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกประกาศขอความร่วมมือในการป้องกันควบคุมการเผาป่าการเผาในที่โล่งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและนักท่องเที่ยวเพราะการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันถือเป็นวาระสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่โดยให้ทุกภาคส่วนงดเผาทุกชนิดในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองและให้กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์เสียงตามสายสร้างความเข้าใจให้ราษฎรงดเผาทุกชนิดกำจัดขยะจากบ้านเรือนโดยการคัดแยกหรือนำไปทำปุ๋ยหมักและให้ประชาชนได้ตระหนักถึงผลกระทบจากปัญหาหมอกควันที่มีต่อสุขภาพโดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุและผู้ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจรวมทั้งความเสียหายทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องของปัญหาหมอกควันและก็ไฟป่าก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยใน วงกว้าง ซึ่งเครือข่ายองค์กรชุมชนพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ก็จัดกิจกรรมประชารัฐร่วมใจเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันในพื้นที่โดยรอบอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ที่บริเวณดอยกอมอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นายชานนท์คำทองผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดตัวกิจกรรมประชารัฐร่วมใจเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันเสริมสร้างเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าลดปัญหาหมอกควันอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยและพื้นที่โดยรอบพร้อมทั้งการจัดทำแนวกันไฟในพื้นที่ตำบลบ้านปงโดยอาศัยการมีส่วนร่วมของประชาชนในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เข้ามาเป็นกลไกในการเฝ้าระวังในรูปแบบของกลไกประชารัฐเสริมสร้างและก็บูรณาการเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันโดยกำหนดให้ดอยสุเทพปุยแล้วก็พื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่บูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วนมีเครือข่ายองค์กรชุมชนผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ของอำเภอหางดงและอำเภอเมืองเครือข่ายทสม.รอบดอยสุเทพปุยเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้งพื้นที่ดอยสุเทพปุยเข้าร่วมกิจกรรมกว่า600 คนผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างและบูรณาการเครือข่ายอาสาสมัครและประชาชนทุกภาคส่วนผลักดันให้เกิดพลวัตร่วมมือร่วมใจเพื่อฟ้าใสไร้หมอกควันในรูปแบบการขับเคลื่อนกลไกประชารัฐแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและเป็นการสื่อสารการดำเนินงานสู่สาธารณชนและขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นๆต่อไป ทั้งนี้กิจกรรมที่ร่วมดำเนินการประกอบด้วยกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้บทเรียนการเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันการลงนามความร่วมมือประชารัฐร่วมใจเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันร่วมกันทำแนวกันไฟรอบพื้นที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นระยะทางกว่า16กิโลเมตรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเชิงรุกต้องบอกว่าร่วมมือกันทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันในจังหวัดเชียงใหม่เพราะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของสุขภาพของประชาชนในพื้นที่มาต่อเรื่องของสถานการณ์น้ำที่เชียงใหม่ค่ะอ่างแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เป็นเพียงอ่างเดียวในจำนวน153แห่งที่มีน้ำเหลือเต็ม 100% จังหวัดเชียงใหม่ชูให้เป็นต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงานการรักษาระบบนิเวศของป่าและน้ำตามแนวพระราชดำริติดตามได้กับคุณอธิชัยต้นกัญญาค่ะ
อ่างแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เป็นเพียงอ่างเดียวในจำนวน 153 แห่งที่มีน้ำเหลืออยู่เต็ม 100% จังหวัดเชียงใหม่ชูให้เป็นต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งศึกษาดูงานการรักษาระบบนิเวศของป่าและน้ำตามแนวพระราชดำรินายเจนศักดิ์ ลิมปิติผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่เปิดเผยว่าปริมาณน้ำต้นทุนที่เหลืออยู่ในอ่างขนาดใหญ่2อ่างที่จังหวัดเชียงใหม่คือที่เขื่อนแม่กวงและเขื่อนแม่งัดรวมกันแล้วเหลือไม่ถึง 9% โดยที่เขื่อนแม่งัดเหลือน้ำอยู่ประมาณ 60 กว่าล้านลูกบาศก์เมตรต่างจากปีก่อนในช่วงเวลาเดียวกันที่มีน้ำเหลืออยู่ถึง170ล้านลูกบาศก์เมตรจึงจำเป็นต้องบริหารจัดการน้ำต้นทุนก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่เพื่อให้ใช้ได้ถึงเดือนพฤษภาคมโดยการงดระบายน้ำเพื่อการเกษตรแต่ยังปล่อยเพื่อรักษาระบบนิเวศของแม่น้ำปิงสัปดาห์ละ2ครั้งครั้งละ 1.7 ล้านลูกบาศก์เมตรรวม34ล้านลูกบาศก์เมตรไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคมและจะเหลือไว้1ล้านลูกบาศก์เมตรเพื่อใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ส่วนอีก25ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะเก็บไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคหากเดือนพฤษภาคมนี้ฝนยังไม่ตกลงมาเติมน้ำในอ่างคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำของคนเชียงใหม่อย่างแน่นอนนายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าในบรรดาอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กและขนาดกลางในจังหวัดเชียงใหม่จำนวน153แห่งบางตัวมีน้ำเหลืออยู่เพียง 2-3% เท่านั้นมีเพียงอ่างเดียวที่ยังมีน้ำเหลือ 100% เต็มคือที่อ่างแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนเนื่องจากชาวบ้านช่วยกันดูแลรักษาป่า
วันนี้อ่างเล็กๆ153ตัวเนี่ยบางตัวมีน้ำ 3% 2% แต่มีอ่างอยู่ตัวเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีน้ำ 100% อ่างแม่ตะไคร้ตำบลออนเหนืออำเภอแม่ออนครับพื้นป่าเหนืออ่างทางภาคประชาชนเขาดูแลดีมากปรากฏว่าป่าเนี่ยให้น้ำมาลงมาที่อ่างเนี่ยทำเป็นป่าชุมชนเขามีฝายแมวเต็มไปหมดเขาไม่มีการเผาป่าผมอยากให้ทุกชุมชนไปเรียนรู้จากเขา
ทั้งนี้จังหวัดเชียงใหม่จะกำหนดให้ชุมชนอื่นเข้าไปศึกษาดูงานการดูแลรักษาระบบนิเวศของป่าเพื่อให้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเช่นเดียวกับที่อ่างแม่ตะไคร้อำเภอแม่ออนและให้นำไปปรับใช้ในชุมชนของตนเองต่อไป
มาต่อที่กลุ่มสตรีแม่บ้านที่ตัดเย็บผ้าห่มนวมในตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กว่า 200 คนได้รับความเดือดร้อนหนักเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐที่เคยรับซื้อผ้าห่มในปีนี้งดรับซื้อเพราะไม่สามารถประกาศเขตภัยหนาวตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่ต้องให้อุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียสได้ไปติดตามได้กับคุณอธิชัยต้นกัญญาค่ะ
กลุ่มสตรีแม่บ้านที่ตัดเย็บผ้าห่มนวมในตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กว่า 200 คนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเนื่องจากหน่วยงานภาครัฐที่เคยรับซื้อผ้าห่มในปีนี้งดรับซื้อเพราะไม่สามารถประกาศเขตภัยหนาวตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่ต้องให้อุณหภูมิต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียสนางรุ่งเพชรต้าพันธ์ประธานกลุ่มเย็บผ้าริมปิงในฐานะตัวแทนกลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่พร้อมประธานกลุ่มแม่บ้านอีก10กลุ่มที่ประกอบอาชีพตัดเย็บผ้าห่มจำหน่ายให้กับหน่วยงานภาครัฐที่ใช้แจกจ่ายประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่มานานกว่า18ปีเดินทางมายื่นหนังสือต่อสื่อมวลชนภายหลังประสบปัญหาไม่สามารถจำหน่ายผ้าห่มให้กับหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ได้เหมือนทุกปีที่ผ่านมาเนื่องจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่าติดหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวจากเดิมที่จะประกาศพื้นที่ประสบเขตภัยหนาวถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นเวลา 3 วันแต่ในปีนี้ได้เปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่ต้องให้มีอุณหภูมิในพื้นที่ต่ำกว่า 8 องศาเซลเซียสติดต่อกันเป็นเวลา 3 วันจึงจะสามารถประกาศเขตภัยหนาวได้ซึ่งส่งผลให้ไม่สามารถจำหน่ายผ้าห่มนวมได้โดยกลุ่มแม่บ้าน 10 กลุ่มได้ตัดเย็บผ้าห่มนวมเตรียมไว้จำนวน 35,000 ผืน ผืนละ 200 บาท ต้องแบกรับภาระหนี้สินจากการกู้เงินมาลงทุน รวมทั้งค่าแรงกว่า 5 ล้านบาท
ปัญหาตี้มันเกิดก็คือรัฐบาลเนี่ยมันประกาศเป๋น 8 องศา มันบ่ได้ซื้อกั๋น ประเทศไทยนี่มันมีแล้ว 8 องศา อี่แม่นี่บ่เข้าใจ๋ละ ไปเซาะคนเดียวอ่ะ มันปฏิเสธนี่อี้ลูก ปี๋ตี้แล้วนั่นอี่แม่เขาก็ได้ 30,000 ป๋ายเหมือนกั๋นน่ะเนาะ ปี๋ก่อนนั่นได้ 10,000 ป๋าย เยียะบ่ตัน เมาจ๊าเอียกะ บ่เยียะสักเตื้อ เผื่อเปิ้นมาสั่ง โอ้ เปิ้นบ่เอาแล้วเอียะ เฮาฮู้แล้วเปิ้นมาสั่ง เฮาก็ฟั่งทำกั๋นได้ 30,000 ป๋าย ปี๋แล้วก็ 30,000 ป๋าย ปอๆ ปี๋นี้ก็ทำไว้ 35,000 อี้เนาะ แล้วมา 38,000 35,000 ดันบ่ได้ขาย
ทั้งนี้กลุ่มสตรีแม่บ้านทั้ง 10 กลุ่มได้เดินทางไปร้องเรียนยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเชียงใหม่ แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถช่วยเหลือได้ จึงเดินทางมายังสถานีโทรทัศน์และสื่อมวลชนอื่น เพื่อหวังจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังหน่วยงานหรือผู้ที่ต้องการจะซื้อผ้าห่มนำไปใช้ในกิจการสาธารณกุศล โดยสามารถติดต่อมายังกลุ่มสตรีแม่บ้านตำบลแม่แฝกที่หมายเลขโทรศัพท์ 0892651796 ได้ตลอดเวลา
เสียงจาก อปมช.
เสียงจาก อปมช วันนี้นะครับ เฮาจะไปกั๋นตี้อำเภอแม่ออน ไปพบกับ อปมช อำเภอแม่ออน คุณสายัณ ทุนเมืองใจ ตอนนี้อยู่ในสายกับเฮาแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อ้ายสายัณ ช่วงนี้แม่ออนเป๋นจาใดพ่องครับ
ครับ ช่วงนี้อำเภอแม่ออนนะครับ ในช่วงตอนเจ๊าและตอนกลางคืนใกล้ๆ แจ้งนี่ก็อากาศหนาวเย็นสบายๆ ครับผม อยู่ในอุณหภูมิที่ระดับที่ 11 ถึง 12 องศาครับ ช่วงนี้ทางด้านอำเภอแม่ออนนะครับ โดยท่านนายอำเภอนางสาวภัทรพร รายจุดนะครับ นายอำเภอแม่ออน ร่วมกับทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลออนก๋าง แล้วก็กำนันตำบลออนก๋างครับ คือกำนันจำลอง ประกายรุ่งเรือง แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ จากผู้หลวงสายัณ กุลเมืองใจ นี่ก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านทุ่งเหล่า ผู้ใหญ่สุภาพ กันทาทิพย์ บ้านป่าไม้ หมู่ 10 นะครับ
ครับ
ร่วมกับทางด้านหน่วยควบคุมไฟป่าแม่ออน แล้วก็หน่วยส่งเสริมเชียงใหม่ที่ 23 ดอยสะเก็ดนะครับ
ครับ
สังกัด สปท ที่ 1 นะครับ ของกรมป่าไม้ ได้ดำเนินการทำแนวป้องกันไฟนะครับ
ครับ
และก็เป็นการชะลอและก็ลดเชื้อเพลิงนะครับ บริเวณบนดอย และแนวจุดที่เกิดความเสี่ยงที่ต่อเกิดจากไฟป่า
ครับ
ที่ต้องลุกลามนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงฤดูกาลทางจังหวัดเปิ้นมอบหื้อ ก็คือในส่วนของการชิงเผานะครับ
ครับ
ก็ได้มีคณะกรรมการทุกฝ่ายนะครับ คณะกรรมการหมู่บ้าน สมาชิก อบต.
แล้วก็ทางพี่น้องจาวบ้าน
ครับ
ครับ เพราะว่าแม่ออนนี้จะเป๋นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ได้ช่วยกั๋น คือทำแนวกั๋นไฟ เพราะว่าทุกปี๋เนี่ย ก๋านลอบจุดไฟโดยความคึกคะนองก็ดี หรือว่าโดยก๋านเที่ยวป่าก็ดีนะครับ
ครับ
ทีนี้เฮาได้มีมาตรการร่วมกั๋นทุกฝ่าย
ครับ
นะครับ ทำก๋านชิงเผา แล้วก็ทำแนวกั๋นไฟ
ครับ
ครับ ก่อนที่จะถึงเดือนมีนาเมษาฤดูแล้งนะครับ
ครับ
เพราะวันเสาร์ที่ 17 ที่ผ่านมานี้ก็มีสมเด็จเจ้าหญิงนะครับ ของประเทศกัมพูชานะครับ เสด็จเยือนน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ
ครับ
ซึ่งเป๋นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่ออน ร่วมกับทางด้านท่านองคมนตรีนะครับ เสด็จในส่วนของทางด้านตำบลบ้านสหกรณ์นะครับ
ครับ
ซึ่งเป๋นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ
ครับ
ในฉะนั้นในพื้นที่ของอำเภอแม่ออนเนี่ย ทั้งหกตำบล 49 หมู่บ้านครับ ก็คงจะมีมาตรการคุมเข้มเกี่ยวกับมาตรการป้องกันหมอกควันและไฟป่า
ครับ
ที่จะมาพร้อมๆ กับภัยแล้งนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะแล้งกันแล้วครับ ในพื้นที่แม่ออนเฮา
ครับ น้ำเป๋นจะไดพ่องครับอ้าย
ช่วงนี้ระดับน้ำนะครับ ในอ่างเก็บน้ำ ในประปาระบบภูเขาก็เริ่มจะเหือดแห้งแล้วครับ ก็คงจะหามาตรการป้องกัน และรณรงค์ให้พี่น้องเฮาได้ใจ๊น้ำเป๋นระบบ
ครับ
และปิดเปิดเป๋นเวลานะครับ ครับ เพราะว่าตลอดที่ผ่านมาเนี่ย เฮาจะเปิดให้ใช้ตลอดวันตลอดคืน
ครับ
ตอนนี้สัญญาณเริ่มส่งมาแล้วนะครับ ว่าน้ำเฮาเริ่มแห้งละ ประปาภูเขานะครับ ผมขึ้นไปสำรวจกับคณะกรรมการก็เริ่มแห้งละ
ครับ
ประปาบาดาลก็เริ่มแห้ง อ่างเก็บน้ำพื้นที่ตำบลบ้านสหกรณ์แปลง 2 ก็เริ่มแห้งแล้วครับ
แต่ยังบ่ถึงขั้นวิกฤตเนาะครับเนาะ
ยังครับ ยัง ตอนนี้ก็ยังชะลอตั๋วอยู่ ก็เริ่มแล้วครับ แต่ตอนนี้เฮาก็ยังว่ามันมาแรงมาเร็ว
ครับ
เพราะว่าปกตินี่ก๋านเกิดภัยแล้งนี่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายๆ มีนานะครับ
ครับ
แต่นี่กำลังอยู่ในช่วงของมกราก็มาละ บางแห่งก็มีก๋านเริ่มส่งน้ำแล้วนะครับ เริ่มส่งน้ำแล้ว ไอ้อ่างเก็บน้ำพระราชดำริของห้วยลานก็เริ่มแห้งแล้วครับ
ครับ
ครับ ช่วงนี้เฮาก็มีหามาตรการร่วมกั๋นนะครับ ในก๋านจัดทำแนวป้องกั๋นหมอกควันและไฟป่า และก๋านป้องกั๋นเกี่ยวกับภัยแล้งนะครับ ตอนนี้เฮากำลังหาแหล่งน้ำตี้เฮาจะได้ใจ๊ร่วมกั๋นในพื้นที่อำเภอ ในพื้นที่ของตำบลนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณอ้ายนักๆ เลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ อำเภอแม่ออนครับ สายัณ ทุนเมืองใจครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นคือคุณสายัณ ทุนเมืองใจ อปมช. จากอำเภอแม่ออน ซึ่งได้มาอู้ถึงในเรื่องของสภาพอากาศตี้อำเภอแม่ออน ตลอดจนถึงก๋านทำแนวกั๋นไฟ สถานการณ์ภัยแล้ง แล้วก็ก๋านชิงเผาในเขตพื้นที่ของอำเภอแม่ออนครับ จากอำเภอแม่ออนนะครับ เฮาจะไปต่อกั๋นตี้อำเภออมก๋อย ไปพบกับ อปมช. อำเภออมก๋อย คุณนันพิพัฒน์ กาบชา ตอนนี้อยู่ในสายกับเฮาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับ อ้าย ช่วงนี้อมก๋อยสภาพอากาศเป๋นจาใดพ่องครับ
ช่วงนี้อมก๋อยนี่สภาพอากาศก็ตอนเจ๊ายังหนาวอยู่ครับผม ก็อยู่ประมาณสัก 10 องศาครับผม ประมาณนี้ครับ
ครับ หนาวตลอดทั้งวันก่อครับอ้าย
อมก๋อยนี่ช่วงกลางวันนี่ค่อนข้างจะฮ้อนหน่อย อยู่อุณหภูมิอยู่ประมาณสัก 28 ถึง 30 เนาะ มันจะค่อนข้างช่วงถ้ากลางแจ้งนะ ถ้าในร่มนี่ก็คืออยู่ประมาณสัก 27 28 ครับผมครับ ประมาณนั้นครับ
ครับ ช่วงนี้ตี้อมก๋อยนี่เปิ้นยังบ่ประกาศเป๋นภัยพิบัติหนาวแม่นก่อครับอ้าย
ครับผมครับ ช่วงก่อนนี่มันจะอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 องศาครับผมครับ
ตอนนี้ยังบ่ประกาศแม่นก่อครับ
มีประกาศไปก่อนแล้วครับ ประกาศไปก่อนละ มีช่วงก่อนนี่รู้สึกทางเทศบาลอมก๋อยก็จะได้ประกาศภัยหนาว เพราะว่าเมื่อก่อนมันลงต่ำถึง 4 องศานะครับผมครับ ซึ่งเป็น ครับ เป็นอากาศช่วงที่ช่วงก่อนจะหนาวกว่าช่วงนี้หน่อยครับ
ครับ ในส่วนของสถานการณ์ภัยแล้งเหรอครับ อมก๋อยเป๋นจาใดพ่องครับ
สถานการณ์ภัยแล้งเนี่ย อมก๋อยก็ยังถามว่ายังดีกว่าตี้อื่นหน่อย ถ้าอู้ถึงว่าย้อนไปถึงอดีตเนี่ย อมก๋อยเป๋นป่าตี้สมบูรณ์อยู่ สมบูรณ์ ครับ แต่ช่วงหลังเนี่ยก็คือมีก๋านบุกรุกทำลายป่าเนาะ ป่าต้นน้ำก็ถูกทำลายไปพ่อง ก็มีผลกระทบบ้างเป็นบางพื้นที่ครับ ครับ
แม่น้ำอะหยังพ่องครับตี้อยู่ในอมก๋อย
แม่น้ำสายหลักของอมก๋อยนี่ก็จะมีแม่ตื่นเนาะ แม่ตื่นนี่จะเป๋นแม่น้ำหลักเลย ตี้หล่อเลี้ยงลงไปในเขื่อนภูมิพลนะครับ ครับ แล้วก็จะมีแม่น้ำแม่ตอม ซึ่งแม่ตอมเนี่ยเป๋นแม่น้ำตี้ค่อนข้างจะถูกทำลายป่าต้นน้ำไปละ เดี๋ยวนี้ก็จะบ่เข้าสมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อน ค่อนข้างจะ คนตี้อยู่ในเขตในสายน้ำแม่ตอมนี่ก็จะมีผลต่อเรื่องก๋านใจ๊น้ำหน่อยครับ แต่ว่าแม่ตื่นเนี่ยจะมีทั้งปี ตลอดทั้งปี แต่ว่าช่วงหลังๆ ก็เริ่มมีก๋านทำลายบุกรุกป่าแล้วครับ
ครับ ต๋อนนี้น้ำในแม่น้ำยังมีอยู่ก่อครับ กาว่าแห้งไปแล้ว
น้ำแม่ตื่นนี่ยังมีอยู่ครับผม แต่ว่าน้ำแม่ตอมนี่แห้งละ เริ่มแห้งบ่มีละครับ จะเป๋นดินทรายเนาะ ช่วงหน้าฝนก็จะมาแหมกำ แต่ว่าถ้าเป๋นหน้าแล้งนี่ น้ำแม่ตอมนี่ก็จะต๋ายไปเลยครับ
ครับ แสดงว่าอมก๋อยนี่ยังบ่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งเนาะครับ
ถามว่ายังบ่ได้กระทบเลยครับผมครับ ก็คือยังอยู่ได้อยู่ครับ แต่ตางหน่วยงานเทศบาล อบต. ก็ยังมีก๋านรณรงค์เรื่องก๋านอนุรักษ์ป่าต้นน้ำอยู่นะครับ
ครับ แล้วก็ประปาหมู่บ้านนี่เปิ้นใจ๊ประปาหยังครับอ้าย
ถ้าเป๋นเทศบาลอมก๋อยก็จะใจ๊ประปาตี้ดึงจากน้ำแม่ตื่นนะครับ ขึ้นไปใจ๊ในชุมชนในเขต อบต. ในเขต อบต. ตวยเนาะ อบต. อมก๋อยบางส่วน แล้วก็เทศบาลอมก๋อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป๋นตี้อื่นนี่ก็จะเป๋นป่า ป่าภูเขา ถ้าต๋ามหมู่บ้านต่างๆ นี่นะ จะเน้นเรื่องป่า ป่าภูเขานักครับ
ครับ ยังใจ๊ก๋านได้ดีเนาะครับเนาะ น้ำยังบ่แห้งแม่นก่อครับ
ครับ ยังใจ๊ก๋านได้ดีครับผม น้ำยังบ่แห้งครับผมครับ
อำเภออมก๋อยนี่โชคดีนะครับ มีอยู่ใก้แหล่งน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ อยู่ใก้แหล่งน้ำ แล้วก็จาวบ้านหรือว่าตางหน่วยงานเนี่ยพยายามจะซึมซับเรื่องก๋านรักษาเรื่องป่าหื้อสมบูรณ์อยู่ครับ เพราะว่าป่าอมก๋อยเนี่ย ถ้าขาดป่าอมก๋อยไปเนี่ย เขื่อนภูมิพลจะต้องกระทบแน่ เพราะว่าน้ำสายหลักอย่างน้ำแม่แจ่ม น้ำแม่ปิง น้ำแม่แจ่มนี่จะเริ่มน้อยลงเนาะ แต่น้ำแม่ปิงนี่บ่มีละ หมดไปละ
ครับ
จะมีสองหลักก็คือแม่แจ่มกับแม่ตื่น
ครับ
ยังหล่อเลี้ยงของเขื่อนภูมิพลอยู่ครับผม
ครับ ก็ต้องจ้วยกั๋นประหยัดน้ำเนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
ในส่วนของกิจกรรมตี้อมก๋อยอะครับ
วันตี้ 2 ถึง 4 กุมภาเนาะ
ครับ
อมก๋อยก็จะมีจัดเป๋นครั้งตี้ 3 ละ ก็คืองานอากาศดีของดีตี้อมก๋อยเนี่ย
ครับ วันนี้ขอบคุณอ้ายนักๆ เลยนะครับ
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ นั่นคือคุณพิพัฒน์ กาบชา อปมช. จากอำเภออมก๋อยนะครับ ซึ่งได้มาอู้ถึงในเรื่องของสภาพอากาศ สถานการณ์น้ำ แล้วก็งานอากาศดีตี้อมก๋อยครับ
ปฏิทินข่าวประจำวัน
ปฏิทินข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2559 เริ่มต้นที่ 8 นาฬิกา 30 นาที นายพุทธิพงษ์ สิริมาศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนากิจกรรม พัฒนาการรวมกลุ่มและเชื่อมโยงอุตสาหกรรม กลุ่มหัตถกรรมบ้านถวายเชียงใหม่ปีที่ 1 ณ ศาลาการเรียนรู้บ้านถวาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ 9 นาฬิกา การประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อม การพัฒนาการบริการให้มีอัตลักษณ์ไทยล้านนาสปาสู่สากล ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรส 10 นาฬิกา นายปวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่พบประชาชน ที่หอประชุมอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ 13 นาฬิกา นายเจิดศักดิ์ เปลี่ยนแปลงศรี หัวหน้ากลุ่มงานอำนวยการ สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมประชุมเตรียมการถวายความปลอดภัย ณ ห้องประชุม บก. มทบ 33 ค่ายกาวีระ 13 นาฬิกา 30 นาที นายกฤษ ธนาวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี 2558 ที่ห้องรับรองสำนักงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ 15 นาฬิกา มูลนิธิแก้ไขปัญหาการดื่มแอลกอฮอล์ เข้าพบนายปวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำเสนอโครงการกลับบ้านปลอดภัย คนไทยเมาไม่ขับ ที่ห้องทำงานศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ 15 นาฬิกา 30 นาที สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ เข้าพบนายปวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเตรียมการนำเสนอผลงานจังหวัด To be Number One จังหวัดเชียงใหม่ ที่ห้องทำงานศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ และ 17 นาฬิกา นายสำเริง ชัยเสน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมหารือแนวทางการจัดกิจกรรมข่วงหลวงเวียงแก้ว ที่ห้องรับรองสำนักงานจังหวัด ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดนี้คือรายการมองเชียงใหม่กับทีมข่าว สวท เชียงใหม่ คุณชนิสา ชมศิลป์ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่ควบคุมการผลิตค่ะ วันนี้ดิฉัน พิมลกรรณ เดชะชัย พร้อมคุณอธิชัย ต้นกัญญา ต้องนำรายการจากลาคุณผู้ฟังไปก่อน กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ